บทที่ หก การดูแลและบำรุงรักษาสายเคเบิลใยแก้วนำแสงของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ในทุกๆวันสาย Fiberoptic เกิดความเสียหายจากหลายๆสาเหตุ ไม่ว่าจะเกิดจากสัตว์กัดแทะ การละเมิดทำลายสาย อุบัติเหตุ หรือแม้กระทั่งภัยธรรมชาติ แต่เราจะมีวิธีการบำรุงรักษากันอย่างไร ไปรับชมกันเลยครับ การตรวจสอบด้วยเครื่อง โอ ที ดี อาร์ หรือ Optical Time Domain Reflectometer การตรวจสอบด้วยเครื่อง โอ ที ดี อาร์ หรือ Optical Time Domain Reflectometer เป็นการใช้ในการหาจุดชำรุดภายในสาย หาค่าสูญเสียของสาย core fiber และยังสามารถตรวจวัดระยะทางของสายได้อีกด้วย โดยการต่อสายเข้าเครื่อง โอ ที ดี อาร์ ไปที่หัว connector ที่อยู่ภายในตู้ โอ ดี เอฟ แล้วยิงสัญญาณแสงเข้าไปภายในสาย ไปสู่ปลายทางอีกด้านหนึ่ง จะทำให้เราทราบถึงค่าต่างๆภายในสายได้ครับ โดยตามมาตรฐานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้ว จะมีค่า loss ของ connector ไม่เกิน ศูนย์จุดสี่ ดี บี และจะมีค่า loss ของหัวต่อหรือ dome closure ไม่เกิน ศูนย์จุดหนึ่งห้า ดี บี ครับ การเชื่อมต่อสายเคเบิลใยแก้วนำแสง การ splice สายโดยการใช้เครื่องเชื่อมต่อ หรือที่เรียกว่าเครื่อง splice ครับ ต่อไปครับ เราจะมาดูเกี่ยวกับการเชื่อมต่อสายเคเบิลใยแก้วนำแสง หรือที่เรียกว่าการ splice สาย ไม่ใช่ครับ การ splice สายโดยการใช้เครื่องเชื่อมต่อ หรือที่เรียกว่าเครื่อง splice โดยในขั้นตอนแรกนะครับ เราได้ทำการปอกแจ็คเก็ตที่เป็นฉนวนหุ้มด้านนอกออก โดยจะมี tube ของไฟเบอร์อยู่ สี่ tube ในหนึ่ง tube ของไฟเบอร์ก็จะมีข้างในอยู่ หก core หรือ หก เส้น ซึ่งเส้นนี้อย่างที่บอกว่าเส้นประมาณเท่ากับเส้นผมนะครับ ที่มีฉนวนหุ้มอยู่ด้านนอก เราจะมาเริ่มทำการปอกฉนวนที่หุ้มอยู่ด้านนอกของตัว core fiber ครับ เราจะได้ตัวเนื้อของไฟเบอร์ใยแก้วนะครับ นี่คือตัวเนื้อของไฟเบอร์ใยแก้วนำแสง สายอีกด้านผมเข้ากับสลิป เพื่อเป็นการป้องกันสายเคเบิลใยแก้วนำแสงชำรุด แล้วทำการตัดด้วยเครื่องเทปเวอร์ จากนั้นเราก็จะนำเข้าเครื่องสไปซ์ ทำการวางให้ใกล้กับตัวไดโอด ตรงนี้ต้องใช้ความระมัดระวังไม่ให้ไกลเกินแล้วก็ไม่ให้ใกล้จนเกินไป ให้อยู่ใกล้หัวไดโอดเพื่อจะปล่อยกันพลังงานความร้อนในการเชื่อมสปลาย รอเครื่องทำงานสักครู่ครับ เครื่องก็จะทำการ ส่งความร้อนในการเชื่อมต่อสายและหลอมรวมทั้งสองส่วนเข้าด้วยกัน ค่าลอสไม่ควรเกิน ศูนย์จุดหนึ่งห้า ดี บี เรียบร้อยครับ สายทำการผนึกกันเป็นเนื้อเดียวกันเรียบร้อย หลังจากนั้นจึงนำสลิปขึ้นมาเพื่อห่อหุ้มตรงที่เราปลอกฉนวนและทำการสไปซ์ไปเมื่อสักครู่นี้ แล้วนำวางเข้าตู้อบ รอสักครู่ครับ เครื่องจะทำการ อบ ฉนวนอัตโนมัติ เรียบร้อยแล้วครับ เพื่อทำให้อุณหภูมิเย็นลง เราก็จะทำลักษณะแบบนี้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ เส้น เพื่อเชื่อมต่อกัน ยี่สิบสี่ คอ ก็เป็นอันจบเรียบร้อยครับ เราจะได้สายเคเบิลใยแก้วที่มีเส้นทางทั้งหมด ยี่สิบสี่ คอไฟเบอร์ครับผม เป็นอันจบเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ